เราจะพามาดูต้นลิ้นมังกรนะคะ ต้นลิ้นมังกรอัมพันธ์ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง นี่ก็อีกสองต้น ตอนนี้ก็เป็น5ต้นแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีอีก2ต้นนะคะ ต้นใหญ่มากอันนี้ ปลูกมาหลายปีแล้ว แต่ที่จะพามาดูนี่คือแปลกสุดคือ ดอกของต้นนี้นะคะ ยังไม่เคยเห็นดอกเพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ ปลูกมาหลายปีเพิ่งจะเคยเห็นดอกเขานะคะ นี่คือดอก คล้ายๆดอกบัว ดูๆก็คล้ายๆดอกบัว สวยค่ะ เนี่ย